นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรบ้านดอยปุย จึงทรงทราบว่าชาวไทยภูเขาเก็บท้อพื้นเมืองลูกเล็กขายได้เงินเกือบเท่าฝิ่น และยังทรงทราบว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำลังดำเนินการทดลองนำพันธุ์ท้อจากต่างประเทศ ต่อกับพันธุ์ท้อพื้นเมืองในสวนทดลองไม้ผลเมืองหนาว ตรงข้ามกับพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินจำนวน สองแสน บาท ชดเชยค่าพันไม้ในพื้นที่ของเกษตรกร เพื่อนำมาดำเนินการทดลองวิจัยพืชเมืองหนาว ทดแทนอาชีพการปลูกฝิ่นและการทำไร่เลื่อนลอย ซึ่งเป็นการทำลายป่าต้นน้ำลำธาร และความมั่นคงของประเทศ โดยมีคณาจารย์และนักวิชาการร่วมทำงานถวายในลักษณะอาสาสมัคร ความร่วมมือของโครงการหลวงกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงเริ่มตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยมหาวิทยาลัยได้จัดตั้งหน่วยประสานงานขึ้นภายใต้สถาบันค้นคว้าและพัฒนาระบบนิเวศเกษตร ทำหน้าที่ประสานงานและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโครงการหลวง ก่อเกิดผลงานพัฒนาการเกษตร ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังสนับสนุนพื้นที่ภายในมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นที่ดำเนินงานของโครงการหลวงประกอบด้วย อาคารสำนักงานโครงการหลวง ศูนย์ผลิตผลโครงการหลวง กลุ่มอาคารโครงการบุหงา และร้านจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวง อีกทั้งยังมีความร่วมมือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการสนับสนุนการศึกษาวิจัยและพัฒนาความรู้การเกษตร และสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง แก่คณาจารย์และนิสิตของมหาวิทยาลัย ในพื้นที่ปฏิบัติงานของโครงการหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับโครงการหลวง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและบูรณาการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างหน่วยงานทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม นำสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและเกิดประโยชน์สูงสุด จากความร่วมมือทางวิชาการระหว่างโครงการหลวงและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการดำเนินงานด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านการวิจัย มีความร่วมมือในการพัฒนาพันธุ์ไม้ผลและไม้ผลทางเลือกชนิดใหม่ การพัฒนาคุณภาพผลผลิตอะโวคาโด จนถึงการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การพัฒนารูปแบบวนเกษตร ป่าไม้ และการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลผลิตจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการบริการวิชาการ ได้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ด้านป่าไม้ที่สถานีเกษตรหลวงปางดะ จัดทำมาตรฐานการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน การพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ จิตวิทยาทางการเกษตร การจัดทำคู่มือการใช้ชุดการเรียนการสอนหลักสูตรโครงการหลวง สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ จัดทำโครงการตามรอยพระบาทยาตรา จัดทำต้นแบบคลังความรู้ดิจิทัล และระบบบริการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของโครงการหลวง รวมไปถึงการจัดทำแผนปฏิบัติการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ เพื่อความยั่งยืนแบบบูรณาการ ซึ่งมีระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ผลผลิตและผลิตภัณฑ์ตลาดมีคุณภาพปลอดภัย เป็นที่ต้องการของตลาด เกษตรกรสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น และสามารถสื่อสารด้วยภาษาไทยได้มากขึ้น เกิดการจัดระเบียบการใช้พื้นที่ และเกิดกลไกเพื่อการพัฒนาตนเองด้านเศรษฐกิจสังคม นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยังคงสนับสนุนการใช้พื้นที่ในบริเวณของมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นที่ตั้งของอาคารดำเนินการ เพื่อร่วมสนับสนุนและขับเคลื่อนการจัดตั้งสถาบันการเรียนรู้โครงการหลวง จากความร่วมมือที่ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ก่อเกิดผลสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่สูง โดยเฉพาะการผลิตพืชเมืองหนาวเป็นอาชีพทางเลือก แก่ราษฎรชาวไทยภูเขาที่เป็นรูปธรรม และการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร การดำเนินการยังคงต่อเนื่อง นับจากจุดเริ่มต้น กำเนิดโครงการหลวงที่สวนสองแสน สู่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง สถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวง นำมาสู่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ พื้นที่ดำเนินการแห่งแรกในรัชสมัยปัจจุบัน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูง และสร้างความมั่นคงแก่ประเทศ